안녕하세요 เพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับ Game NFT Pixel ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้แต่มีเงื่อนไขในการถอนเชนตัวของ Rune Wallet วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ quest เค้กวันเกิดสำหรับตาลุกกันนะครับก็จริงๆก็จะเป็นวันเกิดในวันที่เจ็ดอ่าวันที่เก้านะครับวันนี้วันที่สิบนะ quest นี้ถ้าเพื่อนๆดูผมอยู่นะครับเพื่อนๆสามารถมาทำได้นะครับวิธีการทำนะครับก็จะตามคลิปเลยนะถ้าใครไม่ทันก็ปรับ slow motion ก็ได้นะเพื่อนๆนะส่วนตัวผมก็ไล่ทำทุกตัวละครเลยนะครับในเรื่องของการทำ quest นี้นะครับก็จะมีในเรื่องของสิ่งที่จะได้ก็จะมีตัวของ surfboard แล้วก็ตัวของชุดนอนนะรางวัลแค่สองชิ้นนะครับแต่จริงๆก็คือชุดนอนแหละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าชุดนอนของตาลุกจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆมาตรงที่ร้านค้านะครับถ้าขึ้นไปก็จะเป็นตลาดนะก็อ่ะเดินมาตรงนี้นะครับเนื่องจากตัวนี้จะเป็นตัวละครที่ผมติดพิกเซลไว้แล้วนะครับขี้เกียจถอนก็เลยเออติดไว้ในนี้แหละนะครับเป็นตัวละครเอ่อที่ใช้ hardware wallet นะครับก็เลยไม่แต่ยังไม่ได้เป็นตัวละครหลักนะเพราะว่าผมยังไม่ได้จริงจังกับตัวนี้เท่าไหร่นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเพื่อนๆฝากเข้ามาสิบพิกเซลแนะนำว่าให้ฝากมาสิบเอ็ดละกันเพราะว่ามีคนมีปัญหาที่ฝากเข้ามาเอ่อสิบพิกเซลนะครับไม่สามารถซื้อได้นะก็ตรงนี้เดี๋ยวเอ่อเรากดไปเลยนะครับก็จะได้มาหนึ่งใบนะครับเมื่อเราได้นะครับเออแต่ตอนแรกกดเออเราซื้อใช่ไหมเราเราต้องคุยตรงนี้ก่อนนะ เออคุยรับ quest ก่อนนะครับอ่าแล้วเราก็ซื้อนะครับมันจะมี quest ให้เราไปทำในเรื่องของตัวเค้ก แล้วก็เราก็จะกินนะครับเพื่อจะได้สูตรมา โอเคนะครับเมื่อเรากินเสร็จแล้วนะครับเราจะไปทำในเรื่องของเอ่อขนมหรือว่าแพนเค้กนะครับก็เพื่อนๆก็จะเตรียมของ ตามนี้เลยก็ได้นะอ่าตามผมเลยนะครับอันนี้หนึ่ง เอ่อไข่นะครับ อันนี้คือตามในเรื่องของตัวขั้นตอนของพิกเซลนะครับเอ่อดินสิบสองนะครับแป้งหกอ่าน้ำผึ้งหกไข่สามนะไซรัปหนึ่งนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกันนะครับอ่าแล้วก็จะมีดินนะครับดินเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านนะครับน่าจะมีอยู่แหละโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับว่ามีเตาอยู่นะถ้าเพื่อนๆเล่นแรกๆนะครับตัวของ skill ตัดไม้เพื่อนๆยังไม่ยี่สิบอ่ะเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้ท่อนฟืนนี้ได้นะครับต้องใช้ท่อนสีขาวนะอันนี้ผมสามารถใช้ท่อน tier tier สองได้นะครับเมื่อเรามาแล้วนะครับมันก็จะมีตัวของเค้กให้เราทำนะครับผมก็ตามนี้เรากดทำไปเลยนะครับก็จะใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งนาทีนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดเอาเลยนะก็จะได้เค้กนะครับแล้วทีนี้เราเอาเค้กไปส่งนะครับเออก็ส่งตอนที่เรารับ quest มาแหละนะครับคุยไปเลย เมื่อเราคุยเสร็จแล้วเราจะได้ตัวของ surfboard มานะครับเราก็จะเอา surfboard ข้ามไปนะครับไปหาลุกนะเพื่อเอา เค้กไปให้นะครับก็จะบอกเพื่อนๆนะครับว่าในเรื่องของตัว quest นี้นะครับไม่ได้ค่าชื่อเสียงนะครับเป็นแค่ตัวของกิจกรรมนะครับกิจกรรมเอ่อเป็นของขวัญตาลุกนะครับแค่นั้นเลยนะแต่เงื่อนไขหรือเอ่อปิดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเนี่ยเขาอาจจะมี ของแถมให้ก็ได้นะครับค่าชื่อเสียงอาจจะไม่เกินสี่ร้อยหรืออาจจะให้มาสองร้อย สามร้อยเนี่ยแหละอ่าเราเดินไปนะครับเดินเข้าประตูไปใครที่เคยทำ วาย จี จี น่าจะคุ้นเส้นทางนี้ดีแต่ถ้าใครที่มาเล่นใหม่ก็อาจจะไม่คุ้นนะครับ เออทำไว้ติดไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ เออนี่นะแล้วเรามาตรงเอ่อทะเลนะครับแล้วก็เอา surfboard วางนะครับนี่นะครับวางไปเลยนะครับแล้วเราก็เก็บของอ่ะกดไปอ่ะเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับเนื่องจากตอนแรกลุกอะมันจะยืนอยู่นะแต่ลุกมันไม่ได้ยืนนะครับเราก็ต้องอ่ากดที่เค้กนะครับแล้วก็ใส่ที่เต็นท์นะครับนี่เราจะได้เสื้อมานะครับเราเอาเสื้อนี้ไปใส่ที่ตู้นะครับที่บ้านเราอะนะครับนี่นะแต่ถ้าเป็นตัว เอ็น เอฟ ที อย่างน้องหมาเนี่ยจะใส่ไม่ได้นะครับมันต้องเป็นตัวในเกมนะสุดท้ายนี้ผมก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราได้แค่เสื้อมานะครับเหมือนเราเอาสิบพิกเซลอะมาเอาเสื้อตรงนี้นะครับส่วนในเรื่องของตัวค่าชื่อเสียงเนี่ยก็ลุ้นเอาเอานะครับว่าพอจบกิจกรรมแล้วอีกสัก หนึ่งถึงสอง วันอะเขาอาจจะมีประกาศว่าเออให้สักสองร้อยไม่เกินสามร้อยผมว่าน่าจะได้แหละเพราะว่าเออมันอาจจะไม่อยากให้เราเล่นมากยากเกินไปนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อเสียก็คือว่าสมมติถ้าค่าชื่อเสียงมาได้ง่ายนะครับในเรื่องของตัวบอทมันก็จะเยอะเพื่อนๆก็จะเห็นเอ่อเซิร์ฟมันหน่วงๆนะครับเล่นแล้วก็ไม่สนุกนะเนี่ยแหละมันมีมันเป็นดาบสองคมในเรื่องของการแจกค่าชื่อเสียงเยอะเกินไปนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าคิดว่าใช่ฝากกด subscribe เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า